สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดูเป็ดวิ่งตามอ่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้ว ค่ำคืนเขาคิดว่าให้อาหารเขาคิดว่าให้อาหารเขา เพียบเลยค่ะ เขาวิ่งตามวิ่งตามอ่ะ มานี่มานี่น่ารัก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  วิ่ง เหยียบตีนเป็ดกินไก่ท่านผู้ชม อันนี้มืดแล้วนะคะมืดแล้ว เขาคิดว่าให้อาหารเขา วันนี้มาเล่นกับเป็ดกับไก่ น่ารักน่ารักทั้งไก่ทั้งเป็ดผสม เดินตามท่านผู้ชมเดินตาม ตอนมืดๆเนาะตอนเย็นๆไม่เย็นสิ จะ1 ทุ่มแล้ว ถอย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 หลังถอยหลังถอยหลังเดินตาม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  เดินตามความมืด ไม่ได้หลอกนะไม่ได้หลอกนะ ไม่มีอาหารเดินตามเอง มาแล้วอะเป็ดเป็ดเป็ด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 ย้วยยาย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  เล่นกับเป็ดค่ะ เช้าเช้าคงจะน่าดูอะเนาะนุ่นหานแล้ว โอ้ยเหนื่อยอะ ดูความน่ารักนะคะอันนี้หากินกับเป็ดนะ ไปช่องเล็กได้ เอาตีกันเอา เอา อย่าตีกันสิ คำลงคำลงจะกินอาหารใช่ไหมอยากอาหารใช่ไหมเอามาเป็ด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 ทำกลางในเป็ดล้อมรอบอ่ะเป็ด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  อ่ะเป็ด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 เด็กน้อยเร็ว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  ทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่ ท่านผู้ชม มันมืดมันมืด ถ่ายช่วงเย็นๆถ่ายช่วงมืดๆให้ดูเนาะ ปกติจะเช้าเช้า อันนี้ก็มาเล่นกับเป็ด เขาเห็นเราเดินมาก็นึกว่ามาให้อาหาร อีกแล้ว แผ่อย่างรวดเร็ว รวดเร็วทันใจ มานี่เร็ว มาเร็ว มันก็ไม่ได้มีแสงไฟอีกแหละ นะ <laughs> อ่ะ เป็ด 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 นู่นเสียงห่าน ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาดูน้องเป็ดเนาะ น้องเป็ดน่ารักน่ารักค่ะ น่ารัก ดูความน่ารัก อ่ะ เสียงห่าน เสียงห่าน มาเลย <laughs> อยู่ข้างหลัง อะไรล่ะจ๊ะ เนี่ยมืด มืด มืด ดูบรรยากาศ บรรยากาศตอนมืดๆ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้พอดีเดินมาไม่ได้ตั้งใจ นึกว่ามันหมดแล้ว ไม่รู้เขาวิ่งมาจากไหน แล้วพอเห็นเรามาตรงนี้ เขาพากันมาเป็นฝูงเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ